เออ ว่าแต่มึงกลับมาบ้านนี่มึงกลับมาเฮ็ดหยังวะฮอดบ้านติมึงว่าจั่งใดนะมึงกลับมาเป็นผู้ใหญ่บ้านติมึงบ่ฮู้ติว่าตำแหน่งนี้มันมีคำสาป
ถ้าเกิดว่าภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายหรือว่าวิชาอาคมอิหยัง ถ้ามันมีจริงนะ กูขอให้เป็นบุญตาจักเที่ยเถาะ สิผีสิหยังก็มาโลด
นี่น้อยเป็นหยังนี่
นี่ก็คือคุณไสยจากใบลาน